สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับจะเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับชุดนี้อีกชุดหนึ่งสำหรับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับหลายๆท่านที่รอคอยก็จัดกันเป็นเซตอย่างนี้ไปเลยสั่งเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ มี1ชุด2ชุดเราก็ส่งมีรวมได้เราก็ส่งรวมนะครับอันนี้ถือว่า อีกล็อตหนึ่งนะครับที่ หลายๆท่านสั่งเข้ามาติดต่อเข้ามาสอบถามกันเข้ามาก็จะมีอยู่เรื่อยๆนะครับอันนี้คือท่านที่ สั่งมาแล้วก็โอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เหลือนำส่งนะครับทั้งเฉพาะคันก็มีเฉพาะหัวก็มี 12 เมตรอยู่4ชุดนะครับแล้วก็มี10เมตรอยู่4ชุดนะครับ มีของ10เมตรนะ10เมตรพร้อมหัวของคุณ วัชระนะครับคุณวัชระอยู่ทางกระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับเดี๋ยวจัดการไปให้อันนี้ค้างกันพอสมควรที่แรกมาติดเรื่องทำหัวนะครับ เนี่ยเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจัดการไปให้นะครับแล้วก็คุณพ่อสมนึกนะครับ ทางนครพนมอันนี้คุณพ่อสั่งมาพิเศษหน่อย ก็คือนี่นะครับ ปกติของผมจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็น ตะขอ หลังกับข้างนะครับมีหลังกับข้างก็คือเราจะไปใส่ฝั่งไหนก็ได้เกาะหน้าเกาะหลังได้หมดนะครับข้างจะเป็นใส่ซ้ายขวาได้หมดแต่ว่าคุณพ่อขอเป็น ตะขอตรงข้ามก็คือซ้ายกับขวาไปเลยได้นะฮะจัดให้ อันนี้ก็คือทำพิเศษให้นะครับปกติจะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับ หัวส้าวที่ผมทำ คือใส่ได้ทั้งสลักแล้วก็ ใส่ได้ทั้งที่เป็นสกรูใส่แป้นนะครับอันนี้ใส่ได้หมด แล้วก็ถอดเนี่ยฮะเป็น เกลียว PVC นะครับตัวผู้ตัวเมียเป็นเกลียวนอกเกลียวในนะครับอันนี้ตะขอเป็นสองฝั่งนะครับ หน้ากับข้างเอาเป็นว่าหน้ากับข้างหรือว่าหลังกับข้างสำหรับใครที่เล่นสายไฟหรือว่าต่อกิ่งได้หมดนะครับแต่ว่าคุณพ่อสมนึกนะครับทางนครพนมสั่งมาพิเศษก็เลยทำให้นะครับบอกว่าอยากจะได้ฝั่งตรงข้ามกันเลย ก็เนี่ยฮะทำให้ใครอยากได้แบบไหนก็สั่งมาได้โทรมาคุยกันก่อนได้ครับ อันนี้ก็ไปพร้อมหัวนะครับไปพร้อมหัว เป็น10เมตรพร้อมหัวนะครับคุณพ่อสมนึกแล้วก็จะมี คุณวันเฉลิมนะครับวันเฉลิมทางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ10เมตรพร้อมกับหัวเหมือนกันอันนี้โอนมาเดี๋ยวจัดการไปให้นะครับแล้วก็มีคุณวิไลลักษณ์นะครับเมื่อคืนก็โทรมาหากันอยู่ ทางปากเกร็ดนนทบุรีนะครับอันนี้เป็น12เมตรนะครับอันนี้12เมตรเอาเฉพาะคันนะครับเนี่ยเฉพาะคันตัวนี้ จะใหญ่กว่า10เมตรหน่อยนึงนะครับแล้วก็จะมีของ คุณสัมพันธ์นะครับคุณสัมพันธ์อยู่ทาง เนินสง่าชัยภูมินะครับอันนี้12เมตรพร้อมกับหัวนะครับ อันนี้โอนมาเราก็จัดให้นะครับแล้วก็มีคุณพิพัฒน์พงศ์นะครับ ที่อยู่บางพลีนะครับสมุทรปราการนะครับอันนี้เอา 12 เมตรเอาเฉพาะคันนะครับอันนี้มีหัวแล้วเอาเฉพาะคันเดี๋ยวจัดการไปให้ แล้วก็มีคุณชุมพลนะครับคุณชุมพล ที่อำเภอพรานกระต่ายนะครับกำแพงเพชรนะครับอันนี้เอาเฉพาะคัน10 เมตรนะครับหัวมีแล้วเอาเฉพาะคันเดี๋ยวจัดให้นะครับ แล้วก็มี ล่าสุดเลยนะครับคุณบุญมานะครับคุณบุญมาที่ บำเหน็จนรงค์นะครับนี่ใกล้ๆบ้านเรานะครับชัยภูมิใกล้ๆขอนแก่นนะครับที่ชัยภูมิเล่นนกเยอะนะครับชัยภูมิเล่นกันเยอะ คุณบุญมานะครับ โอนมาวันนี้นะครับเอาเป็น12 เมตรพร้อมกับหัวไปเลยโอเคเดี๋ยวจัดการไปให้นะครับเป็นหัวรุ่นนี้นะครับ อันนี้เป็นหัวที่เป็น ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของแพะพารวยนะครับทำขึ้นมาสองข้างนะครับมีทั้งใส่สลักแล้วก็ใส่สกรูแล้วแต่ วิธีการประกอบเดี๋ยวไงผมจะประกอบใส่ตัวคันไปให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปถึงก็สามารถที่จะใส่เพนียดต่อได้เลยนะครับท่านที่มีรายชื่ออยู่ตามนี้นะครับก็รอรับของได้เลยท่านไหนที่ยังไม่ถึงหรือว่าล่าช้ายังไงก็ฝากแจ้งเข้ามานะครับท่านที่จะสั่งเพิ่มเติมก็ติดต่อกันได้ทาง เบอร์โทรนะครับทางเฟซหรือว่าจะเป็นทาง ไลน์ได้เลยนะครับสะดวกช่องทางไหนก็ทักกันเข้ามาแล้วกัน คุณสั่งเราส่งนะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบ10 เมตร12 เมตรหรือว่า8 เมตรอยากได้แบบไหนทักมาเฉพาะหัวเฉพาะคันได้หมดนะครับขอบคุณมากๆนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ